รูปแบบธุรกิจเกษตรของไทยนะครับก็เหมือนกับธุรกิจทั่วๆไปนั่นเองนะครับซึ่งการดำเนินธุรกิจทางด้านการเกษตรของไทยเนี่ยปัจจุบันมีรูปแบบการดำเนินธุรกิจหลากหลายรูปแบบหลากหลายประเภทนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการทางด้านธุรกิจเกษตรเนี่ยตัดสินใจเลือก ทั้งนี้ย่อมขึ้นอยู่กับว่าลักษณะของกิจการการค้านะครับความเหมาะสม ความรู้นะครับความสามารถเงินทุนและก็สถานการณ์ทางเศรษฐกิจในขณะนั้นเหมาะสมกับธุรกิจของเราแค่ไหนรูปแบบธุรกิจเกษตรของไทยแบ่งออกได้เป็นหลายประเภทนะครับซึ่งพอจะสรุป ได้ดังนี้คือ หนึ่ง ธุรกิจเจ้าของคนเดียวนะครับ สอง กิจการห้างหุ้นส่วนนะครับและก็สามนะครับกิจการบริษัทจำกัด สี่นะครับ บริษัทมหาชนจำกัดนะครับห้า รัฐวิสาหกิจนะครับ หก กิจการสหกรณ์ เจ็ดนะครับ กิจการแฟรนไชส์นะครับ แล้วก็แปดนะครับวิสาหกิจชุมชน แบบแรกคือกิจการเจ้าของคนเดียวนะครับ การดำเนินงานก็ทำได้ง่ายนะครับเพราะว่ามีบุคคลเดียวเป็นเจ้าของนะครับ การตัดสินใจดำเนินงานมีความคล่องตัวนะครับกิจการเจ้าของคนเดียวจึงเป็นประเภทและก็ชนิดของธุรกิจที่ผู้บริโภคคุ้นเคยและใกล้ชิดมากที่สุดเลยนะครับ จนถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วนะครับเป็นกิจการที่ผู้ลงทุนและผู้รับผิดชอบเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันนะครับ ไม่มีความซับซ้อนนะครับมีความคล่องตัวในการดำเนินงานนะครับ เพราะผู้ลงทุนสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองทุกอย่างนะครับการรับกำไรก็รับไปเพียงผู้เดียวนะครับ อีกครั้งยังมีกฎหมายควบคุมน้อยนะครับจึงเป็นกิจการขนาดเล็กและมีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย เช่นอะไรบ้างครับเช่น ธุรกิจร้านอาหารนะครับธุรกิจร้านเสริมสวยธุรกิจร้านทำฟันร้านค้าออนไลน์เป็นต้นนะครับ เมื่อเจ้าของกิจการไปยื่นขอจดทะเบียนที่สำนักงานพาณิชย์ในพื้นที่ประกอบกิจการนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็จะออกใบ ทะเบียนพาณิชย์ให้กับเจ้าของกิจการเพื่อนำไปติดที่สถานประกอบการนะครับ การจ่ายภาษีก็จ่ายในรูปแบบของบุคคลธรรมดานะครับพงดเก้าสิบและพงดเก้าสิบสี่นะครับมาดูในส่วนของข้อดีและข้อเสียของกิจการเจ้าของคนเดียวว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อดีคือนะครับจัดตั้งง่ายนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับมีอิสระในการดำเนินงานนะครับกฎระเบียบข้อบังคับมีน้อยนะครับ ผลกำไรได้รับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ การยกเลิกกิจการทำได้ง่าย มีความใกล้ชิดกับลูกค้ามากกว่าแบบอื่นๆนะครับแล้วก็ สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนข้อเสียล่ะครับข้อเสียก็คือ เงินทุนจำกัดนะครับการขยายกิจการทำได้ยากนะครับ ความรับผิดชอบในกิจการไม่จำกัดนะครับ ความผิดพลาดมีง่ายนะครับ ขาดความน่าเชื่อถือนะครับ ความก้าวหน้าของธุรกิจขึ้นอยู่กับเจ้าของกิจการเท่านั้นนะครับ โอกาสความก้าวหน้าของพนักงานมีจำกัดนะครับ แล้วก็ กรณีเจ็บป่วยนะครับ งานจะขาดความต่อเนื่องไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุปข้อดีข้อเสียของกิจการเจ้าของคนเดียวนะครับ แบบที่สองก็คือกิจการแบบห้างหุ้นส่วนนะครับ ห้างหุ้นส่วนก็หมายถึงการดำเนินธุรกิจโดยการรวมกันของกลุ่มบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ ทำสัญญาตกลงกันเพื่อจะทำกิจการร่วมกัน โดยการแบ่งปันผลกำไรจากการดำเนินธุรกิจนั้นนะครับ การจัดตั้งห้างหุ้นส่วนก็ทำได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะห้างหุ้นส่วนสามัญ ซึ่งไม่ต้องมีการจดทะเบียนนะครับ เพียงแต่ไปยื่นขอจดทะเบียนพาณิชย์ภายใน สามสิบ วัน นับจากวันเริ่มต้นกิจการนะครับ ซึ่งจะต้องมีคำว่าห้างหุ้นส่วนหรือว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนำหน้าชื่อเสมอ นะครับ ต่างจากห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ที่จะต้องมีการจดทะเบียนนะครับ อย่างถูกต้องเสมอเลยนะครับ ลักษณะสำคัญของห้างหุ้นส่วนนะครับ ก็คือ มีสัญญาระหว่างบุคคลสองบุคคลนะครับ จะทำเป็นหนังสือหรือไม่ทำก็ได้นะครับ มีการตกลงร่วมกันนะครับ ซึ่งคู่สัญญาเนี่ยจะต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะเป็นเงินสดนะครับ เครื่องจักรที่ดินนะครับ แรงงานนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ การกระทำกิจกรรมต้องทำร่วมกันนะครับ มีวัตถุประสงค์ในการแบ่งปันผลกำไรจากการร่วมทำธุรกิจร่วมกันนะครับ ห้างหุ้นส่วนยังแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญกับ สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ โดยห้างหุ้นส่วนสามัญนั่นก็คือห้างหุ้นส่วนที่มีบุคคลเป็นหุ้นส่วนประเภทเดียวกันนะครับ คือ หุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดนะครับ โดยหุ้นส่วนทุกคนจะต้องรับผิดชอบร่วมกันในหนี้สินของห้างหุ้นส่วนทั้งหมดโดยไม่จำกัดนะครับ ห้างหุ้นส่วนสามัญจะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ได้ ถ้าจดทะเบียนเราจะเรียกว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะครับ แล้วก็มีสภาพเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายนะครับ ส่วนสอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดก็คือห้างหุ้นส่วนที่มีหุ้นส่วนสองประเภทด้วยกันอยู่ในนั้นก็คือ หนึ่งเป็นหุ้นส่วนจำกัดความรับผิดนะครับ อันนี้ก็คือรับผิดไม่เกินจำนวนเงินที่ลงทุนไว้ในหุ้นนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดนะครับ รับผิดร่วมกับหนี้สินของทางห้างหุ้นส่วนทั้งหมดโดยไม่จำกัดเลยนะครับ มาดูข้อดีข้อเสียนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ข้อดีก็คือก่อตั้งง่ายนะครับ เป็นการรวบรวมผู้มีความรู้ความสามารถนะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับ มีแหล่งเงินทุนที่ดีกว่ากิจการรายเดียวนะครับ แต่อาจจะน้อยกว่ากิจการประเภทอื่นนะครับ ความเชื่อถือจากบุคคลภายนอกก็ได้รับมากกว่านะครับ มีการกระจายความเสียหายนะครับ ข้อเสียล่ะ ข้อเสียก็คือจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งเนื่องจากเจ้าของไม่ได้มีคนเดียวแล้วเนาะนะครับ ข้อสอง ความรับผิดในหนี้ไม่จำกัดนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนะ แล้วก็อายุการดำเนินงานจำกัดนะครับ แล้วก็การถอนหุ้นทำได้ยาก จดมายังไงก็ต้องเริ่มไปอย่างนั้นจนจบนะครับ